สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำรายการแก้เหงาของวัยทำงาน <laughs> เวลาเราทำงานเนอะทำงานอยู่คอมเบื่อเบื่อ work from home มันก็ต้องมีอะไรเหมือนเป็น ambient มาฮะ แต่ว่าเราจะเปิดเพลงอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อ ก็เลยจริงๆอ่ะอยากจะมาแนะนำรายการที่เกี่ยวกับการทำงานน่าจะ relate กับคนทำงานยุคนี้เนาะเป็น 5 รายการที่ฟังก็ดี ดูก็เพลินพัฒนา skill รอบด้านได้ด้วย 1 รายการแรกคือใต้โต๊ะทำงานครับ อันนี้คือเป็นรายการโปรดของผมเลย
ใต้โต๊ะทำงาน
จริงๆเขาพูดเรื่องซีเรียสนะประเด็นอะคือเรื่องของการทำงานด้วย character ของพิธีกรคือตลกฮางานการไม่ได้ทำนั่งฟังนั่งดูกันทั้งวันไปเลยนะครับ
Working Focus.
อีกอันนึงครับ อันนี้อาจจะมาเป็นพอดแคสต์หน่อยแล้วก็จริงจังนิดนึงนะครับ แต่สั้นๆก็คือพอดแคสต์8บรรทัดครึ่งนะครับ เช้าๆเนี่ยก่อนเริ่มงานเนี่ยอาจจะลองฟังสักตอน 2 ตอนนะครับ เพื่อ inspiration ตัวเองว่า เฮ้ย วันนี้เราจะมีเป้าหมายในการทำงานอะไรบ้าง รายการที่ 3 ครับ English at Work นะครับ อันนี้มันเป็นรายการแนวแบบเพิ่ม skill ภาษาอังกฤษเราครับ ผมเองเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าพอฟังรายการนี้ไปเรื่อยๆรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็มีภาษาอังกฤษที่เราได้ยินบ่อยๆ ในการทำงานเนาะ แล้วก็จำแล้วก็มาใช้ได้เหมือนกัน อีกอันหนึงคือ Office 0.4 ครับ อันนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนมาโอบกอดกันและกันนะครับ คือเจอปัญหาอะไรมาก็ลองมาฟัง Office 0.4 กันดูอะไรแบบนี้ อีกรายการหนึ่งนะครับ รายการนี้อาจจะเรียกว่าเลิกทำไปแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่ใน YouTube นะครับ ก็คือรายการของ Fastwork เอง ชื่อว่า Heal ใจครับ เป็นรายการเกี่ยวกับการ heal ใจตัวเองนะครับ ว่าเจอเรื่องร้ายมาเราต้องดูแลจิตใจตัวเองยังไงแบบ step by step โดยมีนักจิตวิทยาเนี่ยมาเล่าให้ฟังเลยว่าถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเนี่ยเราจะรับมือกับมันยังไง รับรองว่า 5 รายการนี้ทำงานอยู่เหงาๆหรืออยากจะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยช่วยคุณได้แน่นอนนะครับผม